มาจ้าพี่น้อง กินเที่ยงค่ะพี่น้อง มื้อเที่ยง ง่ายๆ นะคะพี่น้อง กินสเต็กซี่โครงแกะค่ะพี่น้อง กินตามประสานี่แหละพี่น้อง อยากก็กินแล้วก็สิไปต่อพี่น้องเอ้ย กินง่ายๆ ค่ะพี่น้องจ๋า สองคนตายายก็สิประมาณนี้ละพี่น้อง แม่นบ่ กับตาสองคนพี่น้อง ยายแป๋มเป็นคนง่ายๆ เลยจ้ะ กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ กินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว กินหยังก็ได้ค่ะพี่น้อง กินตำบักหุ่งซุมื้อก็ได้คือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านยายมันมีเบิดทุกอย่าง หาซื้อง่ายสะดวก บ่คร้านก็เฮ็ดกินเอาค่ะพี่น้อง บ่อยากเฮ็ดก็ย่างออกไปหากิน นี่ อยากกินหยัง จองไว้ก็มาโลดค่ะพี่น้อง ง่ายๆ สั่งจองไว้แล้วก็เดินมาก็มากินเลยนะคะพี่น้อง <coughs> ยายแป๋มหั้นเป็นคนมักเฮ็ดให้หมู่กิน แต่ว่าคันออกมากินข้างนอกหั้นกินเบิดเด้ล่ะบัดนี้พี่น้อง สิเป็นจั่งซั้นจ้า ยายแป๋ม ถ้าอยู่บ้านเฮ็ดแล้วมันก็บ่อยากกินเนาะพี่น้อง ยายแป๋มเป็นคนชอบทำอาหารอยู่นะ แต่ว่ามันต้องหาคนมากินพี่น้อง เฮ็ดก็ดี แม่นบ่ <coughs> วันนี้โจะตง เขาเรียกอะไร วันนี้ เขาเอิ้นอิหยังล่ะพี่น้อง วันสิเริ่มนับเป็นวันเข้าฤดูหนาวนะพี่น้อง ถึงแล้ว ถึงฤดูหนาวแน่นอนจั่งซี้นะพี่น้อง ยายแป๋มก็ ทางนี้เขาว่าโจะตง ตงตายกว่าจิต หมายความว่ากินข้าวมื้อนี้ล่ะ สำคัญกว่ามื้อที่มันถึง โอ้ยเว้าบ่ถูกหลง พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยายแปมก็สิกลับเข้าไปละค่ะ ตอนนี้ยายกินอยู่ที่เซินเจิ้นนะคะ เย็นนี้จะกลับเข้าไปทานข้าวที่ฮ่องกง สิกลับเข้ามากินข้าวอยู่บ้านฮ่องกงค่ะพี่น้อง แต่ว่า เห็ดปวกจ้ะเห็ดปวก <laughs> เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งกันเห็ดปวก แต่ว่า คือสิกินอยู่บ้านพี่น้อง บอกลูกแล้ว ว่ากินอยู่บ้าน บอกไปกินข้างนอก ทำกินที่บ้านกินง่ายๆสิกิน มื้อแลงว่าสิกินแหย่จีไก่ แหย่จีไก่ ชาบูไก่ ใส่น้ำบักพร้าวนะคะพี่น้อง กินง่ายๆ บอกลูกแล้วเขาบอกว่าโอเค เดี๋ยวกลับมาถึงแล้วก็ยายก็สิ ต่อไปตลาดเลยให้สามีเพิ่น กลับบ้านก่อนยายแปมก็ซื้อของอยู่ห้างข้างล่างนี่แหละพี่น้อง อยู่ซูเปอร์ข้างล่างนี่แหละ ยายเพราะว่าซื้อแต่ไก่ ลูกสาวว่าสิกิน เหงาพระหยิบ ผ้าขี้ริ้วน่ะนะที่เขาฟอกแล้วเป็นขาวๆนะพี่น้อง นั่นล่ะเพิ่นบอก สิกินแค่นี้ยายก็บ่ยาก มาฮอดซื้อแล้วก็ขึ้นมาบ้านปะลุบปุ๊บปั๊บเฮ็ดคราวเดียวก็แล้ว ยายบอกโทรบอกลูกแล้วว่ามื้อนี้สิกินแต่ไก่ จะซื้อไก่มาทำ มาดูว่ายายจะกินไก่กี่ตัววันนี้นะคะครอบครัวยาย4คน อยู่กัน4คนค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะจะเฮ็ดกินแบบว่ากินอะไรนะแหย่จีไก่กินอัน ไก่ ชาบูไก่น่ะ เดี๋ยวรอดูว่ายายจะทำไก่กี่ตัว บ่บอกพี่น้องปกติถ้าอบก็คนละโตจ้า ถ้าทำอบไก่นี่เอาไปเลยจ้ะแจกคนละ1โต มันกินอันนี้หลายกะบ่มีผู้อยากเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้สิเฮ็ดหยังก็ชวนออกไปกินข้างนอกมื้อนี้มันต้องคนหลายนะพี่น้องเพราะว่าอันวันโจะตรงวันเทศกาลนะพี่น้อง ยายก็ออกไปกินมันบ่สะดวกเท่ากินอยู่บ้านเด้พี่น้องอยากแบบฮ่องกงมัน ถึงเวลากินครบเวลาปุ๊บ ก็ซ้ำว่าเขาไล่นี่แหละพี่น้องฟ้าวเก็บปุ๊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 บ จังซี้นะแต่อยู่จีนนี่สะดวกนี่ตอนนี้ ยายนั่งกินอยู่ในอยู่จีนนี่พี่น้องอยู่เซินเจิ้น อยู่ที่โรงแรม ใกล้บ้านยายนี่แหละ ที่ย่าน คนไทยมาเที่ยวแล้วมาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านี่แหละ เขาเรียกว่า เรามาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้านี่แหละ เขาเรียกว่า หว่าเคิงปัก หวาเฉียงปี นั่นนะพี่น้อง นี่ที่โรงแรมนี่ ยายกินแล้วยายก็จะขึ้นรถต่อกลับบ้านเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าเย็นนี้จะทานข้าวที่บ้านนะคะ แค่นี้ ที่แรกสามีเพิ่นว่าไปกินน้ำชา ก็กลับ ยายบ่อยากค่ะพี่น้อง เบื่อ บ่อยากกินน้ำชา กินก็จักสิสั่งหยังสองคนตายายนั่นพี่น้อง ยายน่ะชอบกินบุฟเฟ่ต์ อยู่โรงแรมนี่เขาก็มีบุฟเฟ่ต์เด้พี่น้อง แต่ว่าเที่ยงเฮากินบุฟเฟ่ต์ มันกินบ่ อิหยังบ่ค่อยได้ ยายว่าอย่ากินบุฟเฟ่ต์เด้อ สั่งอาหารเป็นจานแล้วก็กินแล้วก็กลับนะค่ะพี่น้อง มื้อแลงก็สิไปอัดเต็มอยู่บ้านอีก แม่นบ่ ยายก็เลยบอกว่าอย่า บ่กินบุฟเฟ่ต์นะ ตอนเที่ยงกินน้อยๆ กินแล้วก็กลับ ถ้าถามยาย ยายชอบกินบุฟเฟ่ต์มากกว่า เพราะว่าอยากกินหยังก็เอาอย่างละนิดละหน่อยจั่งซี้นะพี่ กินกุ้งตัวเดียว กินปลาหมึกนิดนึง กินหอยแหน่ กินเนื้อแหน่ ถ้าพูดถึงเฮา คนเฮากินบ่หลายว่าแม่นบ่พี่น้อง มันก็สบายกว่ากัน แต่ว่าคัน อันนี้ คันอิหยังเขาเอิ้นว่า ที่จริงนี่ที่ยายนั่งกินอยู่ตรงนี้นี่ กำลังกินอยู่นี่ อยู่ในบุฟเฟ่ต์มันก็มีเบิดเด้พี่น้อง เห็นบ่ สปาเกตตีบ่ ซี่โครงแกะบ่ จั่งซี้นะ มันก็มีเด้ อยู่ในเนี่ย แต่ว่า ยายบ่เอาค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายบ่กิน มันเที่ยง เฮากิน เฮาบ่ได้นี่นะค่ะพี่น้อง ก็เลยว่า เออ สั่งอาหารเป็นจานกินดีกว่า ที่จริงเพิ่มอีกนิดเดียวก็กินบุฟเฟ่ต์เลยเด้พี่น้อง แต่ว่ามันกินบ่ได้หลาย ยายก็ว่ากินแค่นี้แหละ กินง่ายๆแล้วก็ไป เพราะว่ามื้อแลงมันสิไปกินอยู่บ้าน มันสิกินหลายอยู่แล้วนะอยู่บ้าน แต่ว่าบอกลูกแล้วล่ะว่าบ่กินชาบูไก่ น้ำบักพร้าว พี่น้อง ลองทำดูนะคะ หวานอร่อยมากเลยนะ น้ำมะพร้าว ชาบูไก่ แต่ว่าเราจะกินไก่กี่ตัว เครื่องผักเผือกเขาอยากกินหยังเขาก็ใส่ได้เบิดนะคะพี่น้อง ในการกินชาบู เวลายายอยู่โน่นไปกินกับตาสองคน ชุดหนึ่งก็ไก่ครึ่งโตค่ะพี่น้อง ไก่ครึ่งตัวก็กินพอดีอิ่มนั่นแหละ สองคนตายาย เห็นบ่ พูดถึง นี่ การเข้าออกจีนกับฮ่องกงกับใช้เวลาออกจากบ้านยะ ออกจากตรงที่นั่งอยู่ตรงนี้ ไปถึงบ้านที่ฮ่องกงก็ใช้เวลาตีซะประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงอยู่เด้ล่ะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ เพราะมันต่อรถ ลงรถไฟ ก็มาข้ามด่าน ข้ามด่านแล้วก็มาฮอดบ้านยาย รวมแล้วเบ็ดเสร็จก็เกือบ 2 ชั่วโมงพู้นล่ะพี่น้อง ถ้าคนหลายก็ไปอีกแล้ว ยาวกว่าเก่าเวลาพี่น้อง แต่ถ้าคนไม่เยอะก็ประมาณตีสักเกือบ 2 ชั่วโมงค่ะ ออกๆเข้าๆ ไม่ได้ไกลเลยนะ แต่มันสบายพี่น้อง ลงไปปุ๊บก็นั่ง ที่ยายนั่งกินอยู่นี่ ลงไปปุ๊บก็รถไฟเลยนะคะพี่น้อง อยู่บ้านยายก็เหมือนกัน ออกไปก็รถไฟจั่งซี้นะ แล้วก็ข้ามด่าน กับออกมาก็มานั่งรถไฟฮ่องกงเซินเจิ้นไปทุกวันกลับทุกวัน อันสิว่ายายคือเห็นยายไปกลับดูแท้ ยายไปกลับบ่อยแทบทุกวัน เพราะบ้านยายอยู่เซินเจิ้นก็มีอยู่นั่นนะค่ะพี่น้อง นี่แหละ เห็นว่าสะดวกสบายอยู่จ้า มาจ้ะ อิ่มเลย เห็นบ่ ยายกินเก่งบ่ กินหมดเลยนะจ๊ะทุกคน ไม่เหลือนี่แหละ เฮากินจั่งซี้ เฮาก็บ่ได้ทิ้งของแม่นบ่พี่น้อง ถ้าไปกินบุฟเฟ่ต์ก็สิบังคับเจ้าของกินอีก ก็สิกินหลายนะคะพี่น้อง แค่นี้ก็เยอะแล้วนะคะ อิ่มแล้วจ้า ไปละจ้า